ไปไหนมาพี่จิงลี่
มิดน้ำ
อ๋อ
เฮ้ยพี่พูดงั้นไม่ได้แล้ว พูดไปเลย
นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอเคครับก็กลับสวัสดีนะทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าเกมส์คนชอบตกปลานะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่หมายเดิมนะครับพร้อมกับเหยื่อ ไอ้เปี๊ยกนะครับ3 เซนนะครับไปลองตีกันเลย ติดถนนนะครับผม หมายแรกนะครับลงไปแล้ว ค่อยๆผักบุ้งหมายผักบุ้งแบบนี้นะครับเราจะต้องค่อยๆขยับเหยื่อนะครับผม ถ้าเรารีบขยับปลามันจะไม่มีโอกาสได้กัด
Okay.
เพราะว่า มัน ไม่ค่อยมีช่องนะครับ เราต้องค่อยๆขยับหาช่องให้มันโดดขึ้นมาจุ๊บนะครับผม ค่อยๆลาก เดี๋ยวกัดเอง วันนี้ปลาไม่ค่อยขึ้นมาแบบ จุ๊บจับจุ๊บจับให้ผมได้ยินเลย ไปไหนกันหมดจำศีลเหรอ ฮะ เฮ้ยปลามันวางไข่ตลอดเวลา ไปไหนมาพี่จิงลี่
มิดน้ำ
อ๋อ
เฮ้ยพี่พูดงั้นไม่ได้แล้ว
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเกือบแล้วเป็นไงแล้วนั่นไงโดนไหมเนี่ย
พูดเลย
นั่นไงนั่นไงนั่นไงเกือบแล้วเป็นไงแล้วนั่นไงโดนไหมเนี่ย
เอาดิเอาดิ
ผมว่าติดผักบุ้งว่ะ โอ้โห
มาดิ
นี่ไงบอกผมหลุดแน่เลยวะเรียบร้อยพี่จิงลี่หลุดแล้ว
ยัง
มันมิ่นเนี่ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
นั่นปลาน่ะ
นั่นน่ะ ลูกปลาหลุดจากเหยื่อแล้ว <laughs> เหยื่อขาดด้วย
หลุดเหรอ
หลุดแล้วเหยื่อขาดด้วย
ค้างตรงเนี้ย
ใช่มันขาดแล้วเหยื่อขาดไปแล้ว เดี๋ยวหาไม้มากู้ก่อน
ภาพมันเลยวะเฮ้ย
ผมบอกแล้วมันหลุดแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้มันยังค้างอย่างนี้เลยเมื่อกี้ยังหลุด
ใช่มันค้างอยู่นี่แหละเดี๋ยวผมไปหาอะไรมากู้ก่อน หลุดเลยเป็นไงล่ะ นี่นะครับผักบุ้งนะครับก็ หมายตรงนี้นะครับตอนแรกมันเป็นผักบุ้งหนานะครับเหมือนแบบว่าผักบุ้งมันตาย นะครับ เราลอง ล็อกนี้ดูนะครับเผื่อวิ่งกัด อุ้ยนั่นไงนั่นไง อยู่ อุ้ยนั่นไงนั่นไง อยู่ เป็นไง อยู่ไหมอยู่ครับนี่ เรียบร้อยครับ ไม้เดียว ไม้เดียวครับ นี่ ไซส์ก็ปลาเกลือนะครับผมไม้เดียวไอ้เปียก3 เซนนะครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผม นี่ไม้เดียวจริงๆนะครับ โอเคครับผมรู้เรื่องไปนี่ครับไอ้เปียก ไอ้เปียกครับไอ้เปียก นี่นะครับผมหมายเดิมที่เราเคยได้ แล้วเราก็ค่อยๆเคาะ ค่อยๆเคาะเรียกปลา ระวังรถนะ บอกตัวเองด้วย อุ้ยกัดแล้วกัดแล้วครับ อุ้ยกัดแล้วกัดแล้วครับ วัดนี้วัดนี้เรียบร้อย ไหว เรียบร้อยครับ เคาะเคาะ ตัวเล็กครับผม นี่ ไอ้เปี๊ยกครับ3 เซน รู้เรื่องครับนี่ค่อยๆเคาะๆครับตามอากาศจนได้ เต็มปากครับ ฝากผลงานด้วยนะครับผมไอ้เปี๊ยก กบยางน้าเกมนะครับผมโอเครู้เรื่องครับสุดยอด โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับด้วย ไอ้เปี๊ยกนะครับกบยางน้าเกมนะครับกับ ไอ้เปี๊ยก3 เซนนะครับใบเหลาเอ้ยใบเหลาใบเหลียวดัดนะครับผมนี่ตัวเล็กๆสเปกปลา หมายเดิมนะครับร่องเดิมเลย นี่มันขึ้นอยู่นะเห็นไหมเดี๋ยวเราค่อยๆเคาะครับ ค่อยๆเดินเหยื่อ มันต้องกัดอีกดิ บรรยากาศก็ เย็นๆเย็นๆเลยนะฮะหลังฝนตก อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย วัดดีนี่อุ้ยหลุดครับ หลุดข้างหน้าเลย เฮ้ยกัดดีเว้ย กัดดีมากครับ หลังฝนบรรยากาศหลังฝน หมายอยู่ริมถนนนะครับผมโอ้โห เอาซะใจวิวเลย เมื่อกี้มันกัดลูกปลาตรงไหนเดี๋ยวผมขอลองดูซิ วัดนี่โดนแล้วครับโอ้ยเอาขึ้นได้ไหมเนาะ เฮ้ย โดนมิดคอด้วยครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ โอ้โห กินแบบมิดคอ นี่ครับจับยาก ฟันมันคม นี่ครับผม นี่ครับอุ๊ย โอเคมันอ้าละ นี่ครับ นี่ ไอ้เปี๊ยก3 เซนครับ ตัวเล็กๆ วัดเยี่ยวราชครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับผม คอก็แดก นี่ ฝากผลงานด้วยครับ กบยางน้าเกมส์นะครับรุ่นไอ้เปี๊ยก3 เซนนะครับผมโอเครู้เรื่องนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ